ເຮັດບາດນີ້ກຳລັງຢູ່ນະ
ลงก็ติงบ่ได้ค่อยสิลงนี่แหละ
ຮຽບຮ້ອຍລົງໄປແລ້ວ
เห็นบ่ไปเลย
น้องไปแล้วปากกันน้อยน้อย
น้อย
โอ้ยหับมือนี่แหละ
ก็ดีไปเลย
ນີ້ກຳລັງເອົາເຮືອມານີ້ ອ່າ ມັນຊິປ່ຽນທີ່ແລ້ວນີ້ ບໍ່ປ່ຽນທີ່ເປັນທາງແລ້ວ
ບ່ອນອຸ່ນກໍອຸ່ນເລີຍนะ ไม่ทางรอดมาทางลงครับ
ขนาดนี้ก็อยากขี้คาดแน่นอนพี่น้องเนาะกินขึ้นมาอยู่เออคืออยู่ดินแลน
ອັນນີ້ຈະເປັນໜອງໜຶ່ງອີກຕົວນີ້ເນາະ ເຫັນບໍ່ ຈະປຸ້ນເລີຍຮອດປຸ້ນເຫັນບໍ່ ນີ້ ໄດ້ຮຽບຮ້ອຍນະ ຍໍ ຍໍ ຍໍຂຶ້ນດູປານະ ນີ້ເຫັນບໍ່
บ่ได้หักคอเลยอย่าไป
ໝົດລົງໄປແລ້ວ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນີ້.
แต่จากโตมาเบิ่งดูหั่นน่ะ
ค่อนข้างหลายเลย
ฮะ
ค่อนข้างหลาย
แล้ว เด้พี่น้องโอ้ได้ปลาตะบอดสามตัว โอเคบ่เผาปิ้งก็ได้ปลา
ว่าเคยล่ะก็สุดยอดทันแล้วบ่
หมดน้ำ
จริงแท้ อ้าย
เพราะน้ำมันตื่น
เด้พี่น้องเบิ่งนี่ เด้อนี่ปลานี่
ปลาปักมือนี่
เออนี่
เบิ่งเอา
จับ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 เลยนี่ มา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 กินปลานำกันมื้อนี้
อันในในหูไม่แดงนะเจ้าจกแล้วบ่
เออ ไปหมดแหละ
ช่วงนี้อาจจะปลาดุก
ปลากระมันเอารถเอาเอา เอาเฮง บ่หมดดอกปลาบักกะลาย
มี
เด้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 
ถ่ายเหือไปใส่ตึกนี่เฮ้ยปลามัน โลชิป
อืม
ไอ้นี่ตื่นอย่าง
พอได้อยู่ได้กิน นี่
ใครก็ไม่หีดีปากอยู่เห็นว่ากัน
อ่า
อยู่ว่า
คักบ่
เอา
ม่วนบ่
ม่วนม่วนม่วน
เอาตอบค
ต้องถามเพิ่น <laughs> ม่วนคัก
ำยึกตุ่มโอ้เรียบร้อย
อาจารย์ทอนนี่นี่คุ้มเท่ลีเนาะ ตอนนี้ ตุ้มเป็นเคย
อืมเรียบร้อยนี่ เข้ามาแล้วบัดนี้ อืม
เดี๋ยวช่าง
จะเป็นเหือนะเนาะ
มีแต่ตัว
บ่ได้ซับ
อ๋อต
เกือบสองชั่วโมงแล้วพี่น้อง
บ่คือเลย แห้งบ่ถึงนะบ่ปลา แห้ง
เนาะเฮาก็มาเฮ็ดเนาะเซฟเนาะเห็นบ่นี่พี่น้องเบิ่งนี่เช็ดได้กินนี่
อันนี้บ่
อ่ะ
โอ้ว่าสิเฮ็ดปลาเสดิร์ดไฟได้มื้อนี้ได้
จะทอน
ปลานิลน้อยเสดิร์ดถ่าน
คุณผู้ชมฮะวันนี้มันมีมุมหนึ่งน่าสนใจมากๆเรื่องกรณีเงินบริจาคของลุงพล
เอ้า กึกกึกลุงพลมาอีกแล้วบ่นี่ นั่นดิ
ลุงคนดังเลย
ถามว่าน่าสนใจยังไงลุงพลเองเนี่ยแน่นอนที่สุดคุณผู้ชมฮะตอนนี้คุณอุ๊บวิริยะ
เด้ เอา
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไปใช้ได้ในสูตรนี่ในการวิชาเอื้อปลาปลาปลานิลน้อยเสดิร์ดไฟ
ตัดสินใจจะดำเนินคดีที่ลุงพลเอารูป มีรูปลุงพลกับไปที่ลุงพลแปดแสนบาทแปดแสนกว่าจำได้ใช่ไหมฮะถึงแม้ว่า
ว้าใส่ใส่ที่ให้
อีหยังอีหยังมันก็ออก
ลุงพลอาจจะบอกไม่ได้ทำแต่เงินเนี่ยมันไหลเข้าบัญชี
เอาว่าไปพร้อมไหม
จะปิด
ลุง
อันนี้แล้วคนไทยนะ
คำถามคือ
เข้ามาใกล้ๆ
ปล่อยเฮา
เงิน
ตัว
รวยก่อนเขารวยแล้วมันจะโจมตี
เนี้ยถึงวัดหรือยัง วันนี้ทีมข่าว
สำนี่แล้ว
คนกันเองเฮ็ดเอง
อมรินทร์ทีวีฮะเราตรวจสอบเงิน
มันก็บ่เห็นแล้วเนาะ
โอ้ยเห็นแล้วนี่
ศรัทธาของชาวบ้าน
โอเคเอา
ที่เขาศรัทธาลุงพลแล้วลุงพลได้เงินร่วมล้าน
เขามาเฮาก็บ่ต้องยากพี่น้องเอ้ย
มันไปถึงวัดจริงหรือเปล่า
ปาดแหน่น้อยหนึ่งเพื่อให้เครื่องเฮาเอือบมันซึมเข้าเนื้อเข้าหนังแหน่จักน้อยหนึ่งอะนะ
เราลงไปที่วัดภูหลวงฮะ แล้วต่อไปนี้ที่คุณผู้ชมจะได้ฟัง
เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปวิชาวิชาการเอือบ
จากปากเจ้าสำนัก พระอาจารย์สมบัติ
รับประกันพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่แก้มกับ
สัมโทประธานสำนักสงฆ์ภูหลวงวันนี้เปิดใจกับทางอมรินทร์ทีวี
ปักซองซาวนี่แห้งเข้ากันพี่น้อง เดี๋ยวอดถ่าเบิ่งจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวขอเวลาปาดหั่นข้างมัน
ออกข่าว
ไอ้
เขาปล่อยให้มันได้เขาปล่อยให้รวยก่อนให้ได้เงินก่อน
ปลาเนี่ยยังบ่ใหญ่คักเนาะ
ยังยังยังปลาปลาหักก็ปล่อยพี่น้องเอ้ยหักว่าจังไดยากเนาะพี่น้องความยากมันบ่ปลานี่ผู้ใดได้พี่น้องเอ้ยปลาน้อยก็กินได้ว่าซั่นเด้
เอากันรอกันรอตอนนี้ก็บ่รอก็บ่รอตอนนี้เจ้าติดคุกตอนนี้พวกทนายไอ้ยังก็มันก็บ่ได้สนใจหรอก
แต่ว่าเราจะเอาน้ำตาลสู้รสแทน
เราก็จะขอลุงพลเนี่ยกลับไปพรีเซนเตอร์นะคะ ทุกคนให้โอกาสนะคะ ให้โอกาสให้เกียรติ
ตัวเด็ดพี่น้องเลย
แต่
ห้ามขาดเด็ดขาดตัวนี้นะ
คุณ ดูโอกาสและเกียรติของคุณเนี่ยดีแล้วยัง
พริกป่นใหม่ๆสดๆบ่เอามักพริกทงเก่าเฮามันบ่คัก
เรารู้สึกเสียความรู้สึกมากเลยว่าทำไมต้อง
ยังบ่ได้เนาะ
มีพฤติกรรมแบบนี้ด้วยนะคะ
ยังบ่ได้คน มีหยังใดบอกไหม
คือเราโอเคอะ
มีน้ำตาล
ทุกคนยุ่งทุกคนไม่ว่างแต่นักข่าวคือหน้าที่นักข่าว
มีเกลือมีแป้งนัวมีมะเผ็ด
เราก็ควรให้โอกาสเขาทำข่าว
แล้วก็มีปลาแดก
ไม่น่าไม่น่าแบบนี้
ขาขึ้นเหมือนกันดรกุ้ง
อืม
คือทั้งขึ้นทั้งล่องเลย
มักหน่อยใส่น้อยพี่น้องมักหลายใส่หลายเดี๋ยวผู้เว้าเนี่ย
ไอตอนจะล้างภาพเนี่ยเดี๋ยวต้องเสียเงินไปหาหาเรื่องมาล้างภาพเดิมก่อน
บ่มักหลายเพราะว่าบ่มักบ่กินเผ็ด
เพราะว่าไม่สามารถเรียกร้องคืนจากเขาได้เลยนะคะ
ดูโปสเตอร์ทุกแผ่นดิ
เออ
เป็นลุงพลป้าแตนไปทั้งหมดเนี่ยก็เดี๋ยวก็เรื่องใหญ่นะฮะเดี๋ยวต้องหาเงินมาล้างภาพอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
เฮ็ดได้ต่อไป กะลน
และตอนนี้เนี่ยอีกท่านหนึ่งพี่ติ๋มซีโฟติ๋มซีโฟแกมีผลิตภัณฑ์ทำให้
คนเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยคนให้มันเข้ากันหน่อยๆนึงคันมักเผ็ดบ่พอเฮาก็เติมลงคันยังกะว่าเฮาบ่พอเฮาก็เติมลงอีก
ได้รับผลกระทบเนี่ยอันนี้จะมีโทษตามกฎหมายเหมือนกันฟังเสียงจากพี่ติ๋มซีโฟ
สูตรนี้สูตรกะเด้อพี่น้องเด้อบ่มีสูตรตายตัว
ลุงพลแทบจะแบบพูดน้อยมาก
มักหยังหลายเน้นอันนั้นไปเลย แต่ว่าขาดบ่ได้คือปลาแดกเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมแท้ๆคันบ่ใส่ปลาแดกมันบ่เสดิร์ดได้ทานนี่ในขณะที่เฮาอันถ่ายทอดสดไปเนี่ยพี่น้องเอ้ยเฮาก็ฟังไปพร้อมข่าวช่วงนี้ค่อนข้างโด่งดังในจังหน่อยช่วงนี้เปิดไปช่องใดก็เห็นช่องไทยพี่น้องเอ้ยบ้านกกอกข่าวบ้านกกอกข่าวอุณหภูมิดอกว่าเว้าดิก็ได้บ่แม่นหยังดอก
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป
ตามลักษณะนี้ก็น่าจะพอพี่น้องขั้นตอนต่อไปเนี่ยมีแต่แนวเดียวเลยพี่น้องเอ้ยเอาไปเสดิร์ดไฟเลยเสดิร์ดถ่านเลยพี่น้องถ่านนี่ต้องชี้อันโหดให้เนี่ยจักน้อยหนึ่งเพราะว่าเฮาเฮา
ง่ายแท้เนี่ยบั่มบั่ม
เฮาบ่มักกินอันน่ะพวกแบบว่าคันกินผู้สาวกินผู้สาวน้อยนะพี่น้องเอ้ยแต่แปดเก้าปีสิบปีกินรอดเฮาบ่ต้องกินกินสาวเฒ่าสาวแก่แม่แม่ไม้แม่ห้าง
โอ้ ยโอ้ย
เป็นตาเอาไปจำหน่ายคันสมมุติว่าขายออนไลน์สิมีคนซื้ออยู่บ่เนาะเดี๋ยวเนาะพักนี่เนาะเบิ่งเลยพี่น้องปะเบิ่
บ่ได้บ่ได้ใช้อันพุอันบ่ได้ใช้ปุ๋ยได้ว่าซั่น
ย ใส่แต่ขี้งัวขี้ควายขี้แบ้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะขั้นตอนการเฮ็ดแจ่วก็บ่ได้ยากเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคือบ้านเฮานี่ล่ะตักแจ่วใส่ถ้วยโลดพี่น้อง
แจ่วมีสองสูตร
มีสองสูตรเหรอมีสูตรใดแน่
ลืมเอายาดีเจ็บหลังมา
สูตรธรรมดา
นั่นเด้พี่น้องนี่ ບອກແລ້ວ ວ່າສູດໃດກໍບໍ່ເທ່ ຄັນບໍ່ ຂາດ ຕົວນີ້ໄປນີ້.
โอ้เห็นแล้ว